มุทิตาเป็น ก็เป็นบุญ มุทิตาภาวนา นี่เป็นส่วนหนึ่งของการภาวนา เป็นส่วนหนึ่งของจิตภาวนานั่นเอง อยู่ในส่วนของอัปปมัญญาสี เมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา เมตตาภาวนา กรุณา ภาวนาด้วย ก็ได้อธิบายมาแล้ว วันนี้ก็จะขอพูดถึงภาวนาในส่วนของมุทิตา เรียกว่ามุทิตาเป็นก็เป็นบุญ เป็นบุญง่ายๆ เป็นบุญที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาท ก็สามารถทำได้ หรืออาจจะเสียบ้างเล็กน้อย แต่ก็สามารถ ได้บุญมาก เพราะมุทิตาเป็นนั่นเอง เรามักจะกล่าวถึงแต่เรื่องทานในข้อแรก ซึ่งบางทีก็ต้องบริจาคเงินทองเป็นจำนวนมาก แล้วก็คิดว่าได้บุญมาก ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าในส่วนมุทิตานั้นสามารถทำได้โดยที่ว่าไม่ต้องมีเงินมากมายอะไร มุทิตาก็เหมือนกับ ปัตตานุโมทนาใหม่นั่นแหละ เป็นการอนุโมทนาส่วนบุญที่ผู้อื่นได้กระทำแล้ว หรือแม้กระทั่ง ส่วนบุญที่ตัวเองได้กระทำนั่นแหละ อนุโมทนาส่วนบุญของตัวเอง ก็เป็นบุญ ส่วน มุทิตานี้ก็คือการพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้กระทำความดี นั้นก็อย่างไรล่ะ ก็ให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องภาวนาที่ว่ามานั้น ภาวนานั้นเราก็ มักจะรู้แต่ในส่วนของการกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นอันดับแรก การยืนการเดินการจงกรมการนั่งภาวนา ก็เป็นเรื่องของจิตภาวนา ก็ไม่ได้ผิดอะไร ถูกทั้งนั้น ในเรื่องของ มุทิตาภาวนา นี่ก็เป็นเรื่องของการภาวนา เป็นการปฏิบัติทางจิตนั่นแหละ คือการพัฒนาจิต ให้เจริญให้งอกงามให้ดีงามนั่นเอง แต่ในเรื่องของมุทิตาคือการ พลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้กระทำความดีหรือผู้อื่นได้ มีความดีอยู่ จากการกระทำได้เลื่อนยศ ได้เลื่อนตำแหน่งได้ทำอะไรดีๆแล้วเราก็สาธุนะ แต่ก็จะต้องสาธุด้วยจิตใจที่แท้จริงนะ ไม่ใช่สักว่าเอาหน้าเอาตาเห็นเพื่อนได้ดี เห็นเจ้านายของตัวเอง ได้เลื่อนขั้นหรือว่า ได้ยศได้ตำแหน่ง เพราะการสร้างความดีได้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ได้ทำอะไรดีๆต่อชาติบ้านเมืองต่อสังคม เราก็มุทิตา หรือเจ้านายเห็นลูกน้อง ได้รับรางวัลเป็นบุคคลดีเด่นหรือว่า ได้รับรางวัลจากการ เลื่อนขั้น ได้เลื่อนยศ ได้ตำแหน่งดีขึ้น เจ้านายก็ไปมุทิตา แก่ลูกน้อง ในการมุทิตานั้นบางทีนี่ก็ ตัวเป็นๆเราไปด้วย ไปมุทิตาแก่บุคคลผู้นั้น หรือแม้กระทั่งคิดอยู่ในใจพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีเนี่ย นี่ก็เป็นมุทิตา บางคนก็ บอกว่าไปมุทิตา แต่ไปแต่กายแต่ใจนี่คิดอยู่ในใจว่าเออ มันไม่น่าจะเกินเราไม่มันไม่น่าจะเกินกูอ้าวต้องขอโทษนะ ก็ต้องพูดแทนบุคคลบางคนนะที่มีจิตใจมุทิตาแต่มุทิตากาย นะแต่ใจไม่รับ ในเรื่องของมุทิตานี้จะต้องเป็นด้วยใจ เมื่อเป็นด้วยใจแล้วแม้กายไม่ไปแต่ว่าจิตใจเนี่ยจะต้องมุทิตาเพราะนี่เป็นเรื่องของภาวนา ภาวนาแปลว่าพัฒนาพัฒนาจิตใจให้เกิดให้มีให้เจริญ นะมุทิตาก็คือ การพัฒนาทางจิต เพื่อนึกถึง ความดีที่บุคคลอื่นได้กระทำไว้แล้ว โดยที่ว่าบางทีเราไม่ได้ลงทุนสักบาท แต่ว่าเห็นคนอื่นทำความดีเห็นคนอื่นบริจาคเงินสร้างศาลาการประเรียนสร้าง โรงเรียนสร้างโรงพยาบาลสร้างอะไรที่เป็นสาธารณประโยชน์ทั้งหลาย เราก็มุทิตาสาธุนี่ แล้ว เราก็สามารถ ระลึกนึกถึง ความดีที่ตัวเองเคยกระทำโอ้ข้าพเจ้าเมื่อปีนั้นวันนั้น ได้บริจาคเงินหนึ่งร้อยบาทเพื่อสร้างโรงพยาบาล คิดได้แล้วก็มุทิตาตัวเองนั่นแหละ คิดทีไรก็สาธุนะ คิดอยู่ว่า ไม่ใช่คิดสักว่าได้บริจาคเงินเท่านั้นเท่านี้นะ คิดให้ยิ่งกว่านั้นว่าโอ้เงินเรานี้มีส่วนในการพัฒนา โรงพยาบาล เป็นที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุขเป็นที่ช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากผู้ลำบากผู้เจ็บไข้ จากการเจ็บไข้ได้ป่วย เรานี้มีส่วนในการสร้างโรงพยาบาลชื่อนี้ชื่อนี้ คิดทีไรก็สาธุนะ ได้บุญเมื่อนั้น แล้วก็ไม่ใช่ว่า คิดแต่เพียงว่าเออเราก็ทำครั้งเดียวแค่ร้อยบาท แล้วบุญจะเพิ่มขึ้นได้อย่างไรล่ะก็นี่แหละ จึงเอาเรื่องนี้มาพูด เพราะว่าในการมุทิตานั้นสามารถมุทิตาได้ตลอด วันนี้ทำสักหนึ่งครั้งพรุ่งนี้ก็เอาเอาสักสองครั้งหรือทำวันละครั้งก็ได้คิดถึงทีไรจิตใจของเราก็มีความแช่มชื่น คิดถึงประโยชน์ที่ผู้อื่นได้รับคิดถึงประโยชน์ที่ผู้อื่นได้ใช้ประโยชน์ ได้ช่วยเหลือผู้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย ได้ช่วยเหลือผู้คนที่ลำบากยากไร้ เราก็ได้สร้าง โรงพยาบาลหลังนี้จากการส่วนร่วมจากจากจากการมีส่วนร่วมหนึ่งร้อยบาทนั่นแหละ คิดบ่อยๆแล้วก็มุทิตาบ่อยๆเนี่ยการ ที่เราคิดบ่อยๆนี่แหละ อยู่ในส่วนของกรรมกรรมสิบสองนั่นแหละ เนี่ยบางเล่มเขาเขียนว่ากรรมสิบเอ็ดเขาเรียกว่าพหุลกรรม หรืออาจินกรรมคือกรรมที่ทำให้มากทำทางไหนอะทำทางใจของเรานั่นแหละ เราอาจจะทำทางกายครั้งหนึ่งแต่ทางใจของเราเนี่ย ต้องคิดบ่อยๆทำบ่อยๆเขาเรียกว่าอาจินนะอาจินกรรม อาจินกรรมก็แปลว่าการกระทำบ่อยๆคือทำทางจิต คิดบ่อยๆ หรือพหุลกรรมคือกรรมที่ทำทางจิตให้มากขึ้นมากขึ้น โดยคิดถึงประโยชน์ ที่ได้จากผู้ที่มาใช้บริการโรงพยาบาล มาบริการในส่วนที่เรามีส่วนในการสร้างโรงพยาบาลนั้น หรือเราอาจจะมีส่วนในการ สร้างศาลาการเปรียญ เราก็อนุโมทนาบุญมุทิตาบุญของตัวเองนั่นแหละ คิดถึงทีไรโอ้ศาลาการเปรียญนี้ เป็นที่ทำบุญเป็นที่สวดมนต์ไหว้พระ เป็นที่ศึกษาเล่าเรียนของพระสงฆ์สามเณรได้ด้วยโอ้คิดถึงทีไรก็ ก็มีความแช่มชื่นทางดวงจิต ว่าเรามีส่วนในการช่วยงานพระพุทธเจ้ามีส่วนในการจรรโลงพระศาสนา มีส่วนในการสร้างสังคมให้เป็นคนดีมีศีลธรรมจากการสร้างศาลาหลังนี้ นี่เรามุทิตา มุทิตาบุญของตัวเองที่ตัวเองได้กระทำเนี่ย นั่งภาวนาไปพัฒนาดวงจิตของเราให้มีความแช่มชื่นหรืออาจจะ มุทิตาบุญที่ผู้ผู้อื่นได้กระทำคนอื่นก็ทำหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งเราทำร้อยบาท เราก็มุทิตาบุญของผู้อื่นนั่นแหละที่เขากระทำแล้วนะ เป็นการพัฒนาบุญให้เกิดขึ้นในดวงจิตของเรา หรือเราจะเรียกว่าปัตตานุโมทนาไมเอาก็ได้เหมือนกันแหละอยู่ในส่วนของ บุญญกริยาวัตถุ ข้อสี่นั่นแหละปัตตานุโมทนาไมอนุโมทนาบุญที่ผู้อื่นได้กระทำแล้ว เขาก็บอกว่าที่ผู้อื่นได้กระทำแล้วแต่โดยจริงๆแล้วแม้ตัวเองกระทำก็อนุโมทนาบุญของตัวเองนั่นแหละกระทำบ่อยๆเขาเรียกว่าพหุลกรรมนั่นแหละ คิดขึ้นทีไรบุญก็เพิ่มขึ้นบุญคืออะไรบุญก็คือความสุขความเจริญความแช่มชื่น ความสะอาดของดวงจิต จิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขาเมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติก็เป็นที่ไปเนี่ย อาสนกรรมกรรมที่ใกล้ตายเนี่ยมีความสำคัญมากจะนึกถึงบุญกุศลที่ตัวเองได้กระทำนึกถึงบุญกุศลที่ตัวเองได้อนุโมทนาบุญของตัวเอง นึกถึงบุญกุศลที่ตัวเองได้อนุโมทนาบุญที่ผู้อื่นได้กระทำนึกบ่อยๆเข้าบ่อยเข้าเนี่ยเวลาจะใกล้จะตายเนี่ย เราก็จะนึกถึงบุญนั้น เนี่ยจิตเตอสังกิริเถนะเมื่อจิตไม่เศร้าหมองเราก็จะไปดี ไปสู่สุคติแน่นอน นี่ละท่านทั้งหลายเรื่อง มุทิตาภาวนาคือการพัฒนาพัฒนาดวงจิต ให้มีลักษณะของการพลอยยินดี พลอยยินดีในการกระทำของผู้อื่นที่เขาได้กระทำความดีก็ได้ หรือยินดีพลอยยินดีในการที่ตัวเองได้กระทำแล้วก็ได้ นะ อาจจะคิดถึงอย่างอื่นที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทก็ได้เช่นเวลามีการทอดกฐินทอดผ้าป่าผู้คน มารวมกันใช้ห้องน้ำที่ศาลาการประเรียนวัดนั้นวัดนั้นเป็นจำนวนมากเรานี่ก็ไม่ค่อยมีเงินมีห้าบาทสิบบาท อาจจะได้ร่วมงาน บุญงานกฐินนั้นนิดหน่อยแต่ว่าตัวเรานี่ ไปคอยเฝ้าห้องน้ำ ใครเข้าใครออก ข้าก็จะคอยเช็ดคอยถู นี่ ทำความสะอาดตลอด ใจของเราก็อนุโมทนาบุญที่เราได้ทำด้วยที่ผู้อื่นได้กระทำด้วยซึ่ง ปัจจัยส่วนนั้นก็คือส่วนที่เป็นหางกฐิน หรือมีใครมาทอดผ้าป่าก็ตามทีเราไม่มีเงินทองมากเราก็ ทำบุญในส่วนอื่นช่วยนั่นก็คือไวยาวัจจะไม ขวนขวายในกิจที่ควรทำ ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดห้องน้ำ จัดเสื่อสาดอาสนะโต๊ะเก้าอี้ ที่พระได้ นั่งขบฉันที่พระจะต้องมานั่งสวดมนต์อะไรทำนองนั้นมีเยอะแยะไปทางบุญมีเยอะแยะ ดีไม่ดีเนี่ยได้มากกว่าคนที่บริจาคเงินเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเสียอีกเพราะว่าเราเริ่มตั้งแต่แรกๆเลยไปเตรียมการเตรียมงานเรียกว่า มีจิตอาสาเป็นไวยาวัจจมัยเนี่ย บุญที่เกิดจากการขวนขวาย ในกิจที่ควรทำ นั่นแหละเป็นบุญทั้งนั้นแหละ ใครเข้าออกห้องน้ำข้าก็จะคอยเช็ดถูให้สะอาด นี่ในใจก็อนุโมทนาบุญเขาไปด้วยสาธุที่เขาได้มาร่วม บุญในครั้งนี้ตัวข้าพเจ้านี้ก็จะสร้างบุญในส่วนของไวยาวัจจมัยด้วย ขวนขวายตั้งแต่ก่อนจัดงานในขณะที่มีงาน แล้วก็งานเสร็จแล้วข้าก็ เช็ดถูปัดกวาด บริเวณวัดบริเวณ ทั่วๆไป จัดเก็บเสื่อสาดอาสนะโต๊ะเก้าอี้โอ้คนอื่นก็กลับไปแล้วเราก็ต้องเสร็จงานค่อยกลับเรียกว่า ได้บุญเพียบเลย เนี่ยแล้วเมื่อเราทำแล้วเนี่ย ว่างๆในขณะยืนเดินนั่งนอนก็อนุโมทนาบุญของตัวเองตลอด เป็นส่วนของมุทิตาภาวนานั่นเองมุทิตาภาวนาทำให้เกิดให้ มีขึ้นอยู่ในจิตใจก็คือการพลอยยินดีเมื่อตัวเองได้กระทำความดีแล้วก็มุทิตาที่ผู้อื่นได้มาร่วมในงานนี้ เนี่ยทำบ่อยๆคิดบ่อยๆเป็นส่วนของพหุลกรรมเป็นการเพิ่มบุญโดยที่ว่า เรา บริจาคเงินน้อยที่สุดแต่เราก็ทำอย่างอื่นซึ่งทางบุญนั้นมีมากมาย คิดทีไรจิตใจก็มีความแช่มชื่นมีความสุขมีความสะอาดในดวงจิต จิตเตอสังกิริเถนั่นแหละอย่างที่ว่า เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ในเรื่องของการภาวนานั้นที่บอกว่าจิตตภาวนาเนี่ย ในส่วนของอัปปมัญญาสีนี่เป็นการ ภาวนาไม่มีจำกัดขอบเขตว่าจะต้อง ทำกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือว่าจำกัด ขนาดนั้นขนาดนี้จะต้องเป็นวัดโน่นวัดนี้แต่ว่าในเรื่องของมุทิตาภาวนานี้ หรือในส่วนของอัปปมัญญาสีในทุกๆข้อเมตตากรุณามุทิตาและต่อไปก็จะเป็นอุเบกขา ซึ่งจะอธิบาย ในครั้งต่อไป นะเป็นเรื่องของอุเบกขาภาวนาวันนี้ก็กล่าว ถึงเรื่องของมุทิตาภาวนาอย่างที่ว่า ไม่ใช่ว่าสักว่ามานั่งอยู่แล้วก็ มุทิตา แต่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเราจะต้องมุทิตาให้เป็น นั่นก็คือมุทิตาในส่วนที่ตัวเองได้กระทำความดี ตั้งแต่ต้นมาจนถึงบัดนี้ข้าพเจ้าเข้าวัดฟังธรรมที่วัดโน่นวัดนี่เคยไปช่วยเหลือ ศาสนกิจช่วยงานพระพุทธเจ้าแบบนั่นแบบนี้เคยบริจาคเงินไปสร้างศาลาวัดโน่นวัดนี่บริจาคเงินไปสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียน เราก็ มุทิตาสาธุตลอด นี่ก็ไม่ต้องไปสาธุให้ดังๆหรอกเดี๋ยวก็หาว่าเราเป็นอย่างโน้นอย่างนี้เราก็สาธุอยู่ในใจคิดอยู่บ่อยๆเป็นส่วนของพหุลกรรม อยู่ในกรรมสิบสองนั่นแหละ เขาเรียกว่าพหุลกรรมคือกรรมที่ทำให้มาก ทำบ่อยๆนั่นแหละหรืออาจินกรรมอาจินนะแปลว่าบ่อยๆ นั่นแหละคือการเพิ่มบุญ แต่ก็ขออย่างนะ ไม่ใช่ว่าพอเพิ่มบุญวันนี้เพิ่มบุญพรุ่งนี้ก็เอาแล้วนั่งนินทาพระพระวัดนั่นไม่ดีอย่างนั้นพระวัดนี้ก็ดีไม่ดีอย่างนี้ อันนี้ก็เราก็จะต้องปฏิบัติตัวเพื่อไม่ให้ขาดทุนนะ เพราะว่าในวัดนั้นมีหลากหลายบางคนก็ไป เข้าวัดไปบวชไป เป็นลูกศิษย์วัดติดยงติดยาเสพติดก็มีญาติโยมทั้งหลายก็เอาไปฝากหลวงพ่อไว้เพื่อให้ได้ รู้จัก คำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อให้หลวงพ่อหลวงพี่หลวงน้าได้อบรมสั่งสอน ก็อบรมได้บ้างไม่ได้บ้างแต่อย่างน้อยเราก็ไม่ให้เขาไปเป็นมหาโจรก็แล้วกันนะก็ได้แค่นั้นแหละ ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายต้องการจะให้ดีบริสุทธิ์ผุดผ่องมากๆก็เออเอาญาติโยมทั้งหลายก็ส่งลูกหลานที่มีคุณภาพหน่อยนะ เอาไปเข้าในวัดไม่ใช่ว่าลูกหลานที่มีคุณภาพแหมส่งไปให้ลูกศิษย์ฝรั่งส่วนที่อบรมได้บ้างไม่ได้บ้าง ที่คุณภาพพอ ไปวัดไปวาหรือบางทีก็เอาเอาติดยงติดยาติด อะไรสารพัดแล้วก็ส่งไปให้หลวงพ่อหลวงพ่อก็อบรมได้บ้างไม่ได้บ้าง ญาติโยมทั้งหลายเข้าไปในวัดก็ต้องรู้จักแยกแยะคืออย่างไรเสียคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยัง บริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่เสมอ ส่วนบุคคลเหล่านั้นก็เป็นผลิตภัณฑ์ของญาติโยมเองนั่นแหละ นะก็ดีบ้างไม่ดีบ้างอ้าวบางทีก็ต้องทำใจก็อย่างที่บอกญาติโยมแล้วนั่นแหละ ว่าเราจะต้องทำตัวเป็นแมลงภู่เป็นแมลงผึ้ง เราเข้าไปในวัดก็ต้องรู้จักนี่คือเกสรนี่คือน้ำหวาน แล้วก็เอาแต่ ของที่มีคุณภาพกลับบ้านไป นะอะไรที่เป็นขยะ เป็นของเน่าเหม็นก็เออบางทีก็ต้องปล่อยให้เป็นเวรกรรม ของ ของสัตว์โลกไปเอาก็ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของญาติโยมนั่นแหละ อืม เพราะว่าแต่เดิมมานี่พุทธศาสนานี่ผู้ที่เข้ามาบวชเนี่ยโอ้ มีแต่คนมีคุณภาพ พระเจ้ามหากัปปินะ อืม อานนท์ ราหุล โอ้ เยอะแยะ ผู้มีปัญญาทั้งนั้น เรียกว่าระดับราชามหากษัตริย์มหาอมาตย์ มาบวชในพระพุทธศาสนานั่นน่ะจะต้องระดับนั้นถึงจะสามารถทรงคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างดีแล้วเมื่อ ญาติโยมทั้งหลายส่ง บุคคลอย่างที่ว่ามาก็ก็ได้แค่นี้แหละเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น ผลผลของญาติโยมด้วยนะ อืมพวกอาตมาภาพก็ สอนไม่ให้ไปเป็นมหาโจรนะก็ดีถมไปแล้ว อ้าวพอจะช่วยหลวงพ่อได้หน่อยก็เอาก็โยมก็เอาไปเป็นลูกเขยซะอีก ก็ปล่อยให้หลวงพ่อหลวงตาอย่างผู้กำลังบรรยายนี่แหละรักษาวัดต่อไปก็ได้แค่นี้แหละ คิดจะทำโน่นทำนี่อ้าวคิดอะไรก็ต้องทำเองทุกอย่างเพราะว่า ผู้ที่พอจะมีคุณภาพก็ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจนะญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้ก็อย่างน้อยก็ได้รับฟังจากผู้ที่ยังเฝ้าวัดอยู่ เกี่ยวกับเรื่อง คำสอนของพระพุทธเจ้า ที่วันนี้เน้นมากก็คือเรื่องมุทิตาภาวนาแทบจะไม่มีใครพูดถึงเลย พอพูดว่าภาวนาก็แหมจะต้องไปนั่งหลับตาบริกรรมพุทโธพุทโธสัมมาอรหัง กำหนดลมหายใจเข้าออกอยู่แค่นั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรก็เป็นภาวนาเหมือนกันแหละเป็นส่วนของอานาปานสติ การเดิน จงกรม นั่นก็เป็นส่วนของอิริยาปถปัปพะ เป็นส่วนของสัมปชัญญะปัปพะเป็นส่วนของอิริยาบถ ยืนบ้างเดินบ้างนั่งบ้าง เป็นการกำหนดอารมณ์ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่อารมณ์กรรมฐานนั้นมีมากมาย เราก็ต้อง พยายามใช้ให้ถูก กับวิถีการดำเนินชีวิตด้วยนี่อย่างมุทิตาภาวนาเนี่ย เราจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนอยู่ในที่ทำงานอยู่กับเพื่อนกับฝูงเราก็สามารถ ปฏิบัติได้ เจ้านายได้เลื่อนขั้น ลูกน้องได้ดิบได้ดี ได้รางวัล ได้เลื่อนขั้นเราก็มุทิตาสาธุแม้ไม่มีอะไรไปมอบให้เราก็อย่างน้อยก็แสดงความยินดี นะนั่นแหละคือมุทิตาภาวนา ทำให้จิตใจของเรานี่มีความแช่มชื่น มีความสะอาดแต่ก็ต้องด้วยความจริงใจนะ ไม่ใช่มุทิตา สักว่าปาก แต่ในใจนี่คิดอยู่ในใจว่าเออไม่ไม่น่าจะเกินกูอ้าวก็ต้องขอโทษนะ ต้องใช้คำนี้แหละ เพราะฉะนั้นมุทิตาภาวนานี้ต้องสะอาดบริสุทธิ์อยู่ในดวงจิตของ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลายนะ จึงจะเกิดบุญมาก ด้วยเหตุนี้แหละวันนี้ก็จึงนำเรื่องมุทิตาภาวนา มาบรรยายท่านทั้งหลายได้สดับตรับฟัง ท่านฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเพิ่มบุญ ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำแล้ว มากบ้างน้อยบ้างได้ บริจาคทรัพย์น้อยบ้างมากบ้างหรือแม้บางทีก็ไม่ได้ บริจาคทรัพย์อะไร แต่ว่าได้บำเพ็ญประโยชน์ในส่วนของไวยาวัจมัยคิดถึงความดีที่ตัวเองได้กระทำเมื่อไหร่ เราก็อนุโมทนาสาธุนี่ก็ไม่ต้องเปล่งดังๆหรอกไม่ใช้คำว่าสาธุก็ได้แต่คิดถึงความ มีประโยชน์ของสิ่งที่เราได้กระทำ เป็นประโยชน์ทั้งแก่ส่วนรวมทั้งแก่ส่วนของวัดนั้นๆของสถานที่นั้นๆคิดถึงทีไรจิตใจของเราก็มี ความสะอาดสว่างสงบจิตใจแช่มชื่นนั่นแหละเป็นบุญใจหลวงแล้ว จิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง สุคติก็เป็นที่ไป วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาแล้ว ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ผู้ชมทุกท่าน สวัสดี